คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ทรายจรดฟ้า ซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลาง และแอฟริกา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชาครีนรทิพย์เสวิกุลนะครับ
ดิฉันประดับพรวงปัญญาค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยค่ะ สารพันความรู้เรื่องราวจากกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ วันนี้บรรยากาศของเราดูแปลกๆไปนะคะ
ใช่ครับที่แปลกตานะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ในห้องละหมาดของกระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งก็เข้ากันได้ดีกับ ประเด็นที่เราจะหารือกันในวันนี้ครับ
เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ย ดิฉันคิดว่าประชากรพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคนนะคะ แล้วก็ด้วยความสำคัญที่ พี่น้องชาวมุสลิมในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ แปด ล้านคนแล้วเนี่ยแล้วก็รวมถึงสถานการณ์การเมืองเศรษฐกิจสังคมทำให้โลกมุสลิมเนี่ยยังเป็นคนยังเป็นแบบน่าติดตามองว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจให้เล่าฟังบ้างค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ประเด็นที่เราคุยกันก็คือเรื่องประเทศไทยกับโลกมุสลิมนะครับแล้วก็กระทรวงต่างประเทศเองก็ได้มีบทบาทอย่างยิ่งนะครับในการส่งเสริมภารกิจ ของ ไทยกับโลกมุสลิมนะครับไม่ว่าจะเรื่องของสังคมวัฒนธรรมการศึกษาครับและวันนี้เราได้แขกรับเชิญผู้มีเกียรติของเราสองท่านนะครับจะมาพูดคุยกันนะครับขอเชิญแนะนำตัวครับ
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติของเราค่ะ
ผมเอ่อเปายีครับ เปายีเวสเม่ครับผมเรียกชื่อสั้นๆเป่าครับ
สวัสดีครับผมประสาทสอนแดงครับก็เรียกสั้นๆว่าพี่อับดุลก็ได้ครับครับผมครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับว่าเมื่อพูดถึงคำว่าโลกมุสลิมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันหมายความว่ายังไงครับคุณอับดุล
เอ่อพูดถึงโลกมุสลิมแล้วนะครับคือเราอาจจะคุ้นคุ้นเคยกับคำนี้แต่ว่า เราไม่เคย รู้ว่าว่าจริงๆแล้วมันหมายความว่าอะไรนะฮะ โลกมุสลิมนะครับก็มีความหมายกว้างๆที่เราสามารถแบ่งได้ทั่วไปก็แบ่งได้เป็นสองความหมายนะฮะก็คือความหมายในเชิงของวัฒนธรรม ความหมายในเชิงของการเมืองนะฮะ
อืม
ถ้าเป็นความหมายแรกความหมายในเชิงวัฒนธรรมก็คือหมายถึงประชาคม โลกนะฮะที่มีความศรัทธาในศาสนาอิสลามร่วมกันนะครับ
ครับ
ศาสนาอิสลามเนี่ยสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเราจะเรียกเขาว่าเป็นมุสลิมนะครับประชาคนเหล่านี้ ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะฮะประชาคมเหล่านี้ชาวมุสลิมเนี่ยอาศัยอยู่ในทั่วโลกนะครับอยู่ในทวีปต่างๆทั่วโลกนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าในแง่ของความหมายของในเชิงของการเมืองแล้วก็บริบทของประวัติศาสตร์เนี่ยโลกมุสลิมก็อาจจะหมายถึงกลุ่มประเทศที่มีอิทธิพลสูงนะฮะทางด้านการเมืองนะครับรวมทั้ง
ครับ
กลุ่มประเทศที่มีทรัพยากรมากนะครับแต่ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มประเทศมุสลิมจะเป็นประเทศที่ ร่ำรวยนะฮะซะอย่างเดียวยังมีกลุ่มประเทศมุสลิมที่อยู่ในทวีปแอฟริกานะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นประเทศที่ อยู่ในฐานะเรียกว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่ด้วยนะครับครับครับผม
ครับครับ
แล้วด้วยความที่ประชากรโลกมุสลิมนี่คือเยอะมากอยู่ในหลากหลายพื้นที่ของทั่วโลกเนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างคะพี่ประสาท
ประเทศมุสลิมนะครับก็ก็สามารถแบ่งได้ถ้าถ้าเราพูดถึงประเทศมุสลิมเราจะนึกถึงประเทศอาหรับ
อืม
นะฮะเราจะคุ้นเคยกับคนอาหรับนะฮะเราก็ว่า อาหรับนี่ก็คือคนมุสลิมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมี คนมุสลิมที่ไม่ใช่เชื้อชาติอาหรับอีกนะฮะยกตัวอย่างเช่นผม
อืม ครับ
หรือพี่เปายีเนี่ยก็ถือว่าเป็นมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะเรายังมีถ้าแบ่งกลุ่มกว้างๆนะอาจจะแบ่งได้ได้สามประเภทก็คือมุสลิมของกลุ่มประเทศอาหรับนะครับมุสลิมในประเทศที่ไม่ใช่อาหรับนะครับแล้วก็มุสลิมที่
อืม
เป็นมุสลิมชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ในประเทศอยู่ในประเทศต่างๆนะครับ ผมอยากจะขอให้ช่วยให้พี่เปาช่วยขยายประเด็นตรงนี้ให้เราฟังสักนิดนึงนะครับ
อืม ดีครับ
ได้ฮะ ก็ เหมือนที่อับดุลได้ได้เกริ่นไว้ในตอนแรกนะฮะก็คือถ้ามองแบบแบ่งเป็นกลุ่มๆก็จะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มด้วยกัน ก็จะเป็นกลุ่มที่โลกมุสลิมที่อยู่ในกลุ่มประเทศอาหรับ ซึ่งก็จะมีจำนวนทั้งหมดสิบแปดประเทศแต่ว่าบางซอสเนี่ยถ้าเราถ้าเราได้อ่าน ก็จะบอกว่าเป็นยี่สิบสองประเทศ
อืม
บางซอสสิบแปดประเทศมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละประเทศเนี่ยใช้ภาษาอาหรับพูดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
ครับ
คือถ้าพูดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีสิบแปดประเทศทั้งหมดนะฮะก็จะแบ่งเป็นโซนๆไป อย่างเช่นสมมุติว่าในกลุ่มประเทศ จี ซี ซี บวกกับเยเมนซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันก็ตรงนั้นหกประเทศ
ครับ
ขึ้นไปข้างบนหน่อยนะก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า Fertile Crescent นะฮะก็คือเป็นกลุ่มที่อยู่ใน
อืม
เลบานอนซีเรียจอร์แดนอิรักอะไรกลุ่มนู้นนะครับ
ครับ
ก็กลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มที่อยู่ North Africa นะก็เอาง่ายๆคือนับตั้งแต่อียิปต์
ครับผม
นะอียิปต์เป็นต้นไปอียิปต์ลิเบีย ตูนิเซียโมร็อกโกแอลจีเรีย
อื
จนไปถึงมอริเตเนียอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วที่บอกว่า ยี่สิบสอง เนี่ยเพราะว่า มันจะมีบางประเทศถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสักสี่ประเทศ
ครับ
ที่ใช้ภาษาอาหรับปนๆกับภาษาอื่นภาษาท้องถิ่นของตัวเองเพราะฉะนั้น บางซอสเนี่ยอาจจะบอกว่า สิบแปด ประเทศบางซอสอาจจะบอกว่า ยี่สิบสอง ประเทศซึ่งไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้กลุ่มแรกนะกลุ่มแรกซึ่งชัดเจนที่สุดเพราะว่าใช้ภาษาอาหรับเป็นภาษากลางพูดเหมือนกันหมด
ครับ
ยกเว้นว่าภาษาท้องถิ่นที่เขาพูดอาจจะมีสำเนียงที่มันแตกต่างกันไป
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม เอ่อเป็นประเทศมุสลิมแต่ไม่ใช่อาหรับ
ครับ
ก็จะเยอะหน่อยประมาณสักสามสิบสี่ประเทศ ก็จะเยอะหน่อยนะอย่างเช่นสมมติเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียเป็นมุสลิมนะเป็นประเทศมุสลิมแต่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อาหรับนะไม่ใช่อาหรับ
อ๋ อเข้าใจแล้วค่ะ
และอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สามเหมือนที่คุณประสาทได้เกริ่นไว้เมื่อตอนแรกก็คือ เป็นชนกลุ่มน้อย
ครับ
ในประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมแต่เป็นคนมุสลิมกลุ่มมุสลิมยกตัวอย่างเช่นอังกฤษอเมริกาในยุโรปรวมถึงประเทศไทย
อืม ครับ
อืม
ซึ่ง คุณประสาทเองคุณอับดุลเองผมเองก็เป็นมุสลิมแต่ก็ไม่ได้อยู่ในประเทศอาหรับ
ครับ
ไม่ได้อยู่ในประเทศมุสลิม
อืม
อยู่ประเทศไทย
ประมาณนี้อยู่ในประเทศไทยครับผม
ผมจะขอขอชวนชวนคุยประเด็นนี้นิดนึงนะฮะเรื่องของอ่าอ่าประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมแล้วก็มีมุสลิมอยู่นะฮะ
อืม ครับ
มันมีบางประเทศที่น่าสนใจนะฮะว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศมุสลิมแต่มีประชากรมุสลิมที่เป็นมุสลิมชนกลุ่มน้อยในประเทศนั้นนะ มีถ้านับแล้วเนี่ยเป็นจำนวนประชากรมุสลิมที่มากกว่าประเทศมุสลิมซะอีกนะฮะยก
อืม
อืมอืม
ตัวอย่างเช่นประเทศอินเดีย
อินเดียครับ
นะฮะ อินเดียมีประชากร หลักพันล้านคน
ครับ
นะฮะประชากรมุสลิมในอินเดียคิดเป็นประมาณสักน่าจะสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ
อืม
ออกมาแล้วเนี่ยก็ ก็ก็มีหลายซอสนะมีหลายแหล่งที่มาแต่รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคน
ครับ ร้อยเจ็ดสิบล้านอืม
นะมุสลิมในอินเดียมีประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคนถึงสองร้อยล้านคนแต่เป็น
ครับ ครับครับ
คนกลุ่มน้อยในอินเดียแต่มีจำนวนประชากรมากกว่าประเทศมุสลิมหลายๆประเทศรวมกันนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งจีน
อืม ครับ ครับ อืม
อืม
นะฮะจีนมุสลิมในจีนเนี่ยก็เป็นมุสลิมชนกลุ่มน้อยเหมือนกันนะแต่จำนวนมุสลิมในจีนเนี่ยพอคิดอ่า
ครับ
อ่ามาเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนนะฮะซึ่งก็
อืม
มากกว่าประเทศมุสลิมบางประเทศเองเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่ง คือนอกจากประเด็นนี้แล้วยังมีในประเทศที่เราแบบพอเราพูดถึงประเทศปั๊บเนี่ยซึ่งเป็นประเทศในประเทศอาหรับในกลุ่มประเทศในกลุ่มประเทศอาหรับในความเข้าใจของเราก็อาจจะก็คืออาจจะเป็นมุสลิมสักแปดสิบหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเลบานอน
อืม อ่าฮะ
นะซึ่งมีคริสเตียนมีมุสลิมเนี่ยจำนวนผมว่านะ น่าจะเท่ากันหรือเปล่าห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
อืม
นะฮะแต่ในความเข้าใจของของ บางคนนี่ก็อาจจะเข้าใจว่าเพราะเลบานอนเป็นประเทศอาหรับ
ครับ
ไม่เป็นมุสลิมทั้งหมดหรือเปล่าซึ่งก็ไม่ใช่
อืม
อันนี้ก็คล้ายๆกันนะในจำนวนประชากรมุสลิมในประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมบางทีอาจจะเยอะกว่า
ครับ
ประชากรมุสลิมในประเทศมุสลิมด้วยซ้ำประมาณนั้น
ได้ครับก็ตอนนี้เราก็เห็นภาพชัดเจนนะครับคุณประพรนะว่า
ใช่แจ่มแจ้งเลยค่ะตอนนี้
นะครับ ว่าจริงๆแล้วโลกมุสลิมก็มีความหลากหลายมากนะอย่างที่พี่ๆบอกมาแล้วนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจคืออย่างประเทศบางประเทศเนี่ยนะประชากรเยอะขนาดที่ว่ามากกว่าประเทศมุสลิมหลายๆประเทศเนี่ยรวมกันซะอีกนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้ในส่วนของไทยเองเนี่ยซึ่งก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีประชากรมุสลิมเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยนะฮะบทบาทของเราในโลกมุสลิมโลกอิสลามโลกมุสลิมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ถ้าย้อนกลับมาที่ประเทศไทยนะครับคุณประภรได้เกริ่นไปในต้นรายการนะฮะประชากรมุสลิมในประเทศไทยนี่ก็มีอยู่ราว
อืม
ประมาณสัก แปดถึงสิบ ล้านคนนะฮะจากประชากรทั้งหมดหก
ครับ
หกสิบ กว่าล้านคนนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะ
อืม
ความสำคัญของของ ของประเด็นมุสลิมที่ทำให้ในฐานะกระทรวงการต่างประเทศต้อง ต้อง เรียกว่ามีมียุทธศาสตร์ไทยต่อโลกมุสลิมนะครับแม้กระทั่งแม้แต่กระทั่งพวกเราเองเนี่ยก็อยู่ในกรมภูมิภาคนะครับซึ่งกองของเราเนี่ยก็คือกองตะวันออกกลางที่ผอ.พี่กอล์ฟเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้อำนวยการกองอยู่นะฮะ
ครับ อืม
กองตะวันออกกลางเนี่ยก็คือดูแลประเทศที่เป็นประเทศอาหรับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศมุสลิมนะฮะ มันก็สะท้อนได้ว่าความสำคัญของ ประเทศมุสลิมนะครับคือเราอาจจะ ผมว่ามันมันกลับเข้ามาสู่หลักการนะฮะหลักการที่ว่ารู้รู้เขารู้เราเราต้องรู้จักเขาและรู้จักเรานะฮะ
อืม ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อเรารู้จักเขาเราเข้าใจเขานะฮะเราก็จะสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเขาได้ได้อย่างได้อย่าง ได้อย่างถูกต้องนะครับ ประเด็นนี้ผมอยากจะให้พี่ประดีช่วยขยายนิดนึงนะฮะว่าไอ้ความสำคัญของของของ ของโลกมุสลิมเนี่ยมันทำให้ไทยเนี่ยต้องมีเข้าไปมีบทบาทในโลกมุสลิมอย่างไรนะครับพี่ปอยากจะช่วยให้
เชิญพี่เปาค่ะ
ครับ ก็แน่นอนนะฮะเพราะว่า คือการดำเนินความสัมพันธ์กับกับกลุ่มประเทศมุสลิมนะฮะเราก็ต้องดูว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่เราสามารถจะใช้ประโยชน์
ครับ
กับการดำเนินความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศเหล่านี้ผมยกตัวอย่างเช่นคือเรามี
อืม
ศักยภาพในด้านใดบ้าง
ครับ
นะ กลุ่มประเทศเหล่านี้เขามีศักยภาพในด้านใดบ้างเราก็จะต้องประสานกันนะเพื่อจะได้ประโยชน์
อืม ครับ
ร่วมกันประมาณนี้ครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างอย่าง ในประเทศอาหรับเองเนี่ยก็จะมีกลุ่มอย่างเช่น จี ซี ซี นะ จี ซี ซี ซึ่งเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมั่งคั่งนะฮะในเรื่องรายได้เรื่อง เศรษฐกิจนะฮะก็ ขอเกริ่นนิดหนึ่งฮะ จี ซี ซี ก็จะเป็นกลุ่มประเทศที่รวมตัวกันของหกประเทศด้วยกันนะก็จะมีซาอุดิอาระเบีย
ครับ
มี ยู เอ อี มีคูเวต
ครับ
มีบาห์เรนมีกาตาร์แล้วก็มีโอมานนะหกประเทศด้วยกัน ซึ่ง จำนวนประชากรใน จี ซี ซี เนี่ย น้อยนิดเดียวเองถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยผมว่าประเทศไทยน่าจะเยอะกว่า
อืม
นะจำนวนประชากรเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆสักสามล้าน สามสิบเจ็ดล้าน สามสิบแปดล้านประมาณนั้นโดยประมาณ
ทั้งจีซี ทั้ง จีซีเลย
อืม
ทั้งหมดนะฮะทั้งหมดหกประเทศ
อืมครับผม
จีซี
ครับ
แต่เรื่องรายได้เรื่อง จี ดี พี อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเหนือกว่าประเทศไทย
ครับ
มากนะฮะแต่ จี ซี ก็มีข้อจำกัด
ครับ
ในหลายๆด้านนะฮะอย่างเช่นสมมุติว่าทุกวันนี้เราในความเข้าใจของเราพอพูดถึงประเทศพวกนี้เราเข้าใจว่าเขาเนี่ยพึ่งพาน้ำมันเป็นหลัก
อืม
พึ่งพึ่งพา การขายน้ำมันเป็นหลักแต่ ภายในประเทศ จี ซี เองเนี่ยก็มีแนวคิดว่า สุดท้ายเนี่ยทรัพยากรน้ำมันเนี่ยมันก็ต้องหมด
ครับ
ไปจากโลกนี้นะฮะก็เลยมีไอเดียว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมาแทนที่ฮะก็เลย
อืม
สร้างกองทุนมาอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า Sovereign Fund
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็ มันจะมีพวก กองทุนอย่าง Abu Dhabi Investment
อืม
Authority ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มลงทุนที่ใหญ่ มากนะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเรามีศักยภาพในด้านใดบ้างที่สามารถใช้ประโยชน์ ในการในการประสาน ดำเนินความสัมพันธ์กับประเทศในกลุ่ม จี ซี เหล่านี้ จี ซี มีปัญหาเรื่อง Food Security
อืม
เพราะว่าเพาะปลูกไม่ได้นะด้วยพื้นที่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ทางภูมิศาสตร์อะไรเงี้ยฮะของเราเนี่ยเราถนัดเรื่องการเกษตร
อืม
เราก็สามารถจะใช้ประโยชน์ตรงนั้น ในการเข้าไปเพราะฉะนั้นผมว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย เราต้องไปดูว่าเราสามารถจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างจากตรงนั้น
อืม
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องสังคมวัฒนธรรมซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยเรื่องวัฒนธรรมเรื่องฮัจญ์เรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดนะที่เราสามารถจะจะใช้ประโยชน์ตรงนั้นในการ
อืม
ดำเนินความสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์ระหว่างกัน
ครับ
ประมาณนั้น
นะคุณประพรนี่พี่พี่เปายีก็แตะประเด็นนะฮะสำคัญของสามประเด็นนั้นนะ
แปลกมากเลยใช่ค่ะด้วยความที่พี่เปายีบอกเมื่อสักครู่ว่า
อืม
จี ซี นี้มีหลายประเทศรวมกันนี่คือเขาเป็นองค์การระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคอ่าอาหรับหรือเปล่าคะแล้วก็ในในภูมิภาคอาหรับหรือในโลกมุสลิมเนี่ยเขามีองค์กรระหว่างประเทศอะไรบ้างแล้วไทยเนี่ยเข้าไปมีบทบาทมี
ครับ
activity ยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
ครับ ก็คิดว่าในในใน ในส่วนองค์กรใหญ่ๆนะในประเทศอาหรับก็จะมี จี ซี ซี มีอาหรับลีกนะซึ่งซึ่งรวมพวกอาหรับทั้งหมดนะซึ่งแต่ว่าอาหรับลีกเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องการเมือง
อืม
อืม
มากกว่าส่วน
ครับ
จี ซี ซี เนี่ยก็ ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะประสานในหลายๆเรื่องนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องวัฒนธรรม
อืม
นะผมขออนุญาต ย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าพอดีเมื่อสักเมื่อวานซืนวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ ก็ปรากฏว่ามีการแต่งตั้งเลขาธิการคนใหม่ของ จี ซี นะฮะซึ่งเป็นคนคูเวต เป็นอดีตเอกอัครราชทูตคูเวตประจำกรุงวอชิงตัน
ครับ
นะฮะชื่อจาซิมอัลบูไดรีถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ
อันนี้เพิ่งเพิ่งหมาดๆใหม่ๆนะฮะ
อืม
มาแทนที่คนก่อนก็เป็นคูเวตถ้าถ้าผมจำไม่ผิดคูเวตเหมือนกัน
คูเวต ครับ
อันนี้คือในส่วนของของ จี ซี แต่จะมีกลุ่มก้อนอีกอันหนึ่งฮะที่รวมตัวกันของกลุ่มประเทศมุสลิมทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นอาหรับไม่ใช่อาหรับ แต่นี้ผมขออนุญาตให้
อืม
บาง ประสาทบางดุลเราช่วยอธิบายอย่างเช่น
อ๋อครับได้ครับ
โอ เอ ซี อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็เอ่ออย่างที่ที่เราพูดมาถึงว่าไอ้ เอ่อโลกมุสลิมเนี่ยมันสำคัญอย่างไรนะมันถึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยถึงจะต้องเอ่อมียุทธศาสตร์แล้วก็จะเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับเขานะครับก็กลับมาที่
อืม
องค์กรของประเทศโลกมุสลิมนะซึ่งทางพี่ปอยีได้แตะไปแล้วนะฮะ
ครับ อืม
อันนั้นคือเป็นพูดง่ายว่าเป็นประเทศเป็นองค์กรของประเทศ มหาเศรษฐีน้ำมันนะฮะหกประเทศ จี ซี ซี เท่าที่เราที่เรารู้จักกันนะครับ
ครับ
โลกมุสลิมเนี่ยก็เขาก็ได้มีการรวมตัวกันนะฮะก็คือประเทศประเทศที่เป็นมุสลิมอันนี้ไม่ใช่จำกัดแต่อาหรับแล้วนะฮะเป็นที่ประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็รวมตัวกันนะรวมทั้งทั้งประเทศที่เป็นอาหรับและไม่ใช่อาหรับนะตั้งองค์กรขึ้นมา เรียกว่าองค์กรองค์กรความร่วมมืออิสลามนะครับหรือ
อืม
โอ ไอ ซี ที่เรารู้จักกันนะครับ
ครับ
ก็มีประชาชิกสมาชิกอยู่ห้าสิบ
เจ็ดอืม
เจ็ด ประเทศถ้าผมจำไม่ผิดนะห้าสิบเจ็ดประเทศ
ครับ
ถ้าเรามองย้อนไปดูเนี่ย ยู เอ็น เนี่ยมี ประเทศสมาชิกอยู่ประมาณเกือบสองร้อยประเทศนะครับ
อืม
พอรองลงมาเนี่ย ในแง่ของประเทศที่รวมตัวกันนะในเชิงในเชิงความเชื่อมโยงของ ของเชื้อชาติศาสนาเนี่ยรองลงมาผมว่าน่าน่าจะเป็น โอ ไอ ซี เนี่ยแหละฮะ
ครับครับ
นะพอเป็นที่เนี้ยมันก็เลยทำให้ไทยเนี่ยเริ่มเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของประเทศโลกมุสลิม
อืม
นะฮะว่า เราเนี่ยจะเข้าไปมีเราไม่ใช่ประเทศมุสลิมนะแต่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมจะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศ มุสลิมทั้งห้าสิบเจ็ดประเทศนี้อย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
ความสำคัญของของของ โอ ไอ ซี นะฮะก็อย่างที่เกริ่นไปมันคือการ รวมตัวของของประเทศมุสลิมห้าสิบเจ็ดประเทศซึ่งมีทั้งประเทศอยู่ในกระจายอยู่ในหลายภูมิภาคนะฮะหลักๆก็อยู่อยู่ในภูมิภาคจริงๆแล้วประเทศที่ภูมิภาคที่มีประเทศมุสลิมอยู่มากที่สุดคือภูมิภาคแอฟริกา
อืม ครับ
นะฮะมีมีอยู่มากนะฮะแต่ว่าด้วยศักยภาพของประเทศแอฟริกานะครับเมื่อเทียบกับศักยภาพของกลุ่มประเทศ มุสลิมที่อยู่ในแถบตะวันออกกลางหรือ
อืม
ประเทศมุสลิมที่อยู่ในใกล้บ้านเราในประเทศอยู่ในแถบทวีปเอเชียนะฮะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเอเชียใต้นะฮะ
ครับครับ
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องมานั่งดูว่าเราจะ ทำความเข้าใจประเทศนี้อย่างไรนะฮะ
อืม
เราซึ่ง มุสลิมในแต่ละภูมิภาคก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะฮะมุสลิมในแถบภูมิภาคตะวันออกกลางก็มีวัฒนธรรมแบบหนึ่งนะมุสลิมในทวีปแอฟริกาก็มีวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งแต่มุสลิมใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะหรือในอาเซียนหรือใกล้บ้านเราที่สุดอย่างเช่น
อืม
มาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนก็มีวัฒนธรรมที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ทำให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ต้อง เขียนยุทธศาสตร์ขึ้นมานะฮะนะทำความเข้าใจกับประเทศเหล่านี้เพื่อที่เราจะได้เข้าไป
อืม
มีปฏิสัมพันธ์กับประเทศเหล่านี้ได้อย่างได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมสอดคล้องกับวัฒนธรรมของเขาในแต่ละภูมิภาคนะครับครับคร่าวๆ
ครับ อืม ครับ ซึ่งอันเนี้ยจากที่เราฟังฟังกันมานะคุณประภรนะฮะก็เราก็เห็นแล้วว่าคือประเทศกลุ่มมุสลิมเนี่ยก็มีศักยภาพนะอย่างที่ที่เปาบอกก็คือมีอัตราเอ่อมีความสามารถในการซื้อสูงใช่ไหมแต่ก็มีข้อจำกัดเช่นกันส่วนของเราเนี่ยก็อย่างเช่นอาหารฮาลาลผมเข้าใจว่าเราพยายามที่ส่งเสริมนะนี่คือการสอดคล้องกันนะคราวนี้เนี่ยเรามองในภาพกว้างแล้วนะครับ มองในภาพกว้างแล้วเรามารู้แล้วว่าโลกมุสลิมเป็นยังไงคราวนี้ของไทยเราเรามีกิจการอย่างเช่น
มุสลิมของเรานะคะ
อืม
ก็อยากรู้ว่าไทยเนี่ยนอกมีบทบาททางด้านอาหารแล้วก็เศรษฐกิจของไทยเนี่ยเข้าไปส่งเสริมในเขาเรียกว่า ในกิจการโลก จี ซี ซี เขาได้อย่างไรบ้างอะค่ะเพื่อแบบมีประโยชน์ต่อไทยยังไงหรือว่าไทยต้องเข้าไปกิจกรรมยังไงค่ะ
ก็ถ้าถ้าเรากลับมาดูในประเด็นของอาหารอาหารฮาลาลก็ดีที่พี่ที่พี่เปายีได้แตะเอาไว้นะครับ
อืม
ประเทศประเทศมุสลิมในตะวันออกกลางหรือ จี ซี ซี เนี่ยนะฮะก็มีกำลังซื้อสูงนะฮะแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ
ครับ
การผลิตผลิตอาหาร
อืม
เนื่องจากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่เป็นทะเลทรายนะร้อน
ครับ ครับ
นะน้ำน้อยนะอาจจะไม่เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับ พอย้อนกลับมาดูประเด็นนี้นะฮะเราเราเนี่ยเราก็วาง position ของเราเองนะว่าเราเป็นเราเป็นครัวของโลกนะฮะ
อืม
โดยโดยโดยภาพรวมนะฮะทีนี้พอเราจะไปครัวของประเทศมุสลิมเนี่ย เราก็ต้องมาทำความรู้จักสิ่งที่เรียกว่าเป็นอาหารฮาลาลสำหรับมุสลิมนะฮะแต่ก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะฮะนี่ผมชวนคุยเฉยๆนะฮะว่า
อืมครับ
ประเทศผู้ผลิตและส่งออกอาหารฮาลาลส่วนใหญ่หนึ่งถึงห้าของโลกเนี่ยกลับไม่ใช่ประเทศมุสลิมเลย
อืม
อืม
นะฮะประเทศอันดับอันดับประเทศที่ผลิตและส่งออกอาหารฮาลาลอันดับต้นๆของโลกเนี่ยซึ่งไทยติดอยู่ในนั้น
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
เป็นประเทศอย่างเช่นที่เราคุ้นเคยแล้วเราฟังและอ่านเราอาจจะตกใจเล็กน้อยนะฮะประเทศที่ผลิตและส่งออกอาหารฮาลาลเข้าไปให้กับประเทศมุสลิมเนี่ย ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา นะฮะประเทศออสเตรเลียนะฮะประเทศบราซิล
อืมครับ ครับ
นะฮะซึ่งล้วนแต่ไม่ใช่ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่ประเทศมุสลิมเลย
ครับ
นะประเทศเหล่านั้นเขามีเขามีความเข้าใจและสามารถ ผลิตอาหารจนกระทั่งเป็นอาหารฮาลาลส่งเข้าไปให้ประเทศมุสลิมเนี่ยยอมรับนะฮะในผลิตภัณฑ์คุณภาพแล้วก็วิธีการของอาหารเหล่านั้นของของกระบวนการผลิตอาหารอาหารฮาลาลของประเทศเหล่านั้นได้นะฮะ
อืมอืม ครับครับ
ไทยเราก็ได้ได้ได้ตระหนักถึงประเด็นนี้ว่าเราเนี่ย เป็นประเทศที่เป็นครัวของโลกนะฮะเราก็เลยมา
อืม
มามาทำกระบวนการผลิตนะฮะให้มันสอดคล้องกับหลักการของศาสนาอิสลามนะฮะ
ครับ
ผลิตออกมาจนกระทั่งเป็น ที่เรียกว่าเป็นอาหารฮาลาลและส่งเข้าไปขายในประเทศมุสลิมซึ่งจริงๆอาหารฮาลาลเนี่ยไม่ได้จำกัดที่
อืม
ขายเฉพาะในประเทศมุสลิมเท่านั้นนะฮะมันเป็นมาตรฐาน ในแง่ของของ ความสะอาดความปลอดภัยเป็นมาตรฐานพื้นฐานอยู่แล้วเราก็เติมไปในเรื่องของ
ครับ
การทำให้อาหารเนี่ยมัน ถูกต้องตามหลักการของศาสนาอิสลามซึ่งสามารถส่งขายได้ทั่วโลกนะฮะมันเป็นมันเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งนะฮะซึ่งไทยเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยติด
ครับ
top ไม่ไม่ top top ห้าก็ top สิบ ของประเทศ
อืมครับ
ผู้ผลิตและส่งออกอาหารฮาลาลเข้าไปสู่ประเทศโลกมุสลิมนะครับ
ครับ
นี่พี่เปายีมีอะไรจะเสริมประเด็นไหมฮะ
ครับก็ก็พอดีเรื่องเรื่องฮาลาลฮะก็ เนื่องจากว่าตอนสมัยที่อยู่ในทำงานกับสถานกงสุล ตอนประจำการในต่างประเทศก็ได้มีโอกาสเป็นเจ้าหน้าที่เรื่องที่ดูเรื่องโครงการอะไรพวกนี้ครับถ้ามองให้ให้มันแคบลงเพื่อจะได้เห็นภาพให้มันชัดขึ้นนะฮะก็ กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็มีงบประมาณก้อนหนึ่งที่สนับสนุน
ครับ
การส่งเสริมอาหารฮาลาลนะฮะแล้วก็ผมเองก็มีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
ในฐานะที่เป็นคนทำงานนะฮะก็ก็เป็นการ support อีกอีกด้านหนึ่งในการส่งเสริมอาหารฮาลาลผมขออนุญาตเสริมในในในส่วนที่ คุณประสาทได้ได้ได้แตะได้เกริ่นมาตะกี้ครับก็คือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ประเทศไทยคือน่าจะติดอยู่ในหนึ่งในสิบ
อืม
ของของประเทศส่งออกอาหารฮาลาลไม่ใช่เฉพาะอาหารนะฮะเพราะว่าที่จริงฮาลาลเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะเรื่องอาหาร
ครับ
อือหือ
แม้แต่เรื่องบริการเรื่องอะไรต่างๆทุกวันนี้ปัจจุบันนี้เรื่องฮาลาลมันไปทั่วทุก ทุกแขนง
ครับ
ทุกหลายๆอย่างนะฮะ
อืม
คือผมเนี่ยเคยตอนสมัย อยู่การาจีก็เคยเข้าสัมมนาเรื่องเรื่องฮาลาลฮะแล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีการพูดถึงว่าแม้แต่น้ำดื่มปัจจุบันนี้ก็ต้องมีตราฮาลาล
อืม
มีตราฮาลาลก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยก็แค่น้ำใ
ครับ
อืม
ช่ไหมฮะมันมันจำเป็นต้อง มีฮาลาลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็ได้อธิบายว่าเนื่องจากน้ำเนี่ยขั้นตอนการกลั่นการกรองเนี่ยมันต้องผ่านนู่นนี่นั่นซึ่งอุปกรณ์การกรองเนี่ยบางทีมันจะอาจจะมีส่วนผสมของ ของสิ่งที่แบบไม่ฮาลาลอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ก็เลยต้องนำไปสู่ว่า ต้องมีตราฮาลาล
อืมโอ้ไม่น่าเชื่อว่าขนาดน้ำนะฮะตอนนี้ก็เป็นไป
เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ต้องไม่พลิกขวดน้ำดูแล้วค่ะว่าแบบมีตาฮาลาหรือเปล่า
มีแต่ฮาลาลหรือเปล่า
แล้วแล้วประเทศไทยถือว่าโชคดีฮะเรามีศักยภาพในด้านนี้ ในขณะที่ประเทศมุสลิมเองเนี่ย ถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือของตราประทับตราฮาลาลอะไรเงี้ยฮะที่สามารถจะส่งเสริม เรื่องกิจการฮาลาลของของไทยเราของเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถ้าเทียบกับ หลายๆประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมที่พยายามส่งเสริม สินค้าฮาลาลไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเรื่องบริการก็แล้วแต่แต่ว่า เรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยยังยังสู้ไทยไม่ได้
ครับวันนี้เราคุยกันหลายประเด็นมากเลยนะฮะแล้วก็น่าสนใจทุกประเด็นจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่เรื่อง โอ ไอ ซี นะครับซึ่งเป็นเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่สำคัญและไทยเราก็มีบทบาทมากนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในในครั้งหน้านะครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนของแม้แต่เรื่องบทบาทของกระทรวงในเรื่องของการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ก็ดีนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เรายังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันลึกๆในครั้งนี้อาจจะต้องต้องเก็บไว้ครั้งหน้าครับนะแต่ตอนนี้เนี่ย ในก่อนที่จะต้องต้องลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปในในในวันนี้นะฮะมีประเด็นไหนอีกไหมครับที่เกี่ยวกับไทยกับโลกมุสลิมที่คิดว่าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้แตะหรืออาจจะอาจจะเกริ่นไว้เพื่อให้ท่านผู้ฟังกลับมาฟังเราในครั้งหน้านะครับ
ก็ กลับมาประเด็นนี้นะครับก็ด้วยด้วยความที่กระทรวงการต่างประเทศได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของ โลกมุสลิมนะฮะก็ จะเรียกได้ว่าผมกับพี่เปาเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นผลผลิตหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศนะฮะที่
อืม
ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ของโลกมุสลิมนะฮะ ผมกับพี่เปาเนี่ยเข้ามา ในกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยในเมื่อถ้าย้อนกลับไปก็เกือบจะสักยี่สิบปีแล้วมั้ยพี่เปานะฮะที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเปิดรับ ข้าราชการนะฮะนักการทูตที่
ครับ
รู้ภาษาอาหรับนะฮะเพื่อที่จะได้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์นะฮะไปทำความรู้จักทำความเข้าใจกับกลุ่มประเทศมุสลิมได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็สะท้อนได้
อืม ครับ อืม
ได้ ประเด็นหนึ่งนะประการหนึ่งถึงความสำคัญของกระทรวงการต่างประเทศนะฮะที่ อยากจะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศโลกมุสลิมนะครับครับผม
ครับก็
งั้นก็คงเอาไว้ครั้งหน้าก็จะฝากพี่ประสาทพี่เปายีเนี่ยช่วยเอากลับมาให้ความรู้กันอีกรอบนะคะเรื่อง โลกมุสลิมที่รู้สึกแบบน่าติดตามน่าค้นหามีอะไรอีกเยอะที่
ก็ ผมผมเชื่อว่ามีมีอีกหลายภารกิจของกระทรวงการต่างประเทศที่พูดไปแล้วเนี่ยเรา ท่านผู้ฟังอาจจะไม่ไม่ไม่เชื่อว่านี่คือภารกิจของกระทรวงการต่างประเทศนะฮะอย่างเช่น
อืม
การส่งเสริมการแข่งขันการอ่านกุรอานนะฮะหรือการอ่านกอรีนะฮะการอ่านกุรอานทำนองสนอนะฮะ
อืม
กระทรวงการต่างประเทศก็เข้าไปมีบทบาทแล้วผู้เข้าแข่งขันที่เป็นชาวไทยมุสลิมเนี่ยก็ไปคว้ารางวัล นะฮะชนะเลิศนะฮะพูดง่ายว่าเยาวชนไทยมุสลิมเราเนี่ยมีความสามารถในการอ่านกุรอานในทำนองสนอหรือท่องจำกุรอานเนี่ย
อืม
นะฮะไม่ได้แพ้
อืม
ประเทศอาหรับที่เป็นมุสลิมแท้ๆเลยนะนี่ก็อีกเป็นอีกภารกิจหนึ่งหรือที่แตะที่ท่านผอ.พี่กอล์ฟได้แตะไว้ก็คือกิจการฮัจญ์
ครับ
นะฮะกระทรวงการต่างประเทศก็เข้าไปมีบทบาทในการส่งเสริมดูแลนะพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับก็
ครับ
หวังว่าในโอกาสต่อๆไปนะฮะเราคงจะได้มามาลงรายละเอียดในประเด็นเหล่านี้นะครับ
โอกาสหน้านะ ครับ ใช่ก็ต้องฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับกลับมาติดตามรายการของเราในครั้งหน้านะครับ ก็วันนี้เราคงต้องถือโอกาสลาท่านผู้ฟังท่านฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับรายการ
ทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยค่ะ
ครับที่จะนำพาสารพันนะครับความรู้นะจากภูมิภาคที่เราดูแลก็คือเอเชียใต้
วันนี้ ตะวันออกกลาง
เอเชียกลางด้วยนะครับแล้วก็แอฟริกา
แล้วก็แอฟริกาค่ะ
นะครับมาให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับได้แบ่งปันกันนะครับยังไงวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ